วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เกม Roblox Map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้ผมจะรีวิวตัวละครนี้เลยครับผม ตัวละครนี้ครับผมมันก็คือตัวละครที่อยู่ในตู้แซดนะครับนานารัญชา Narancia อะไรสักอย่างนะครับจากเรื่องโจโจ้ซึ่งถ้าเรามาโฟกัสกันดีๆนะครับผมความเร็วการโจมตีของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับแต่ว่าที่ผมมีคือเลเวลหนึ่งนะครับผมธาตุไฟยืนพื้นนะครับอ่าประมาณนี้เดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับผมก็นะครับมันสามารถสุ่มได้จากตรงนี้นะแต่ว่าผมยืมไอดีน้องคนนี้มานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ยืมไอดีมารีวิวสำหรับตัวละครนี้ผมไม่รู้ว่า meta หรือเปล่าแล้วก็มันคือผู้ชายใช่ไหมทุกคนผมไม่ผมไม่ได้ดูโจโจ้ภาคนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมนั่นแหละทุกคนใครที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโจโจ้ก็อย่าลืมที่คอมเมนต์กันด้วยนะครับในวิดีโอนี้ก็เอาเป็นว่าเราไปรีวิวกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีการลงลงลง raid ใหม่ด้วยนะครับผมจะสอนทุกคนเพราะว่าตัวละคร raid ใหม่เนี่ยจากเรื่อง Dragon Ball ครับผมทั้งหมดสองตัวนะครับก็คือโกจิต้าร่างอ้วนแล้วก็โบลี่นะครับ Alternative หรือว่าโบลี่ในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับซึ่งเป็นร่างลิงแดงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคในวิดีโอนี้ใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนนะครับกดไลค์คนหนึ่งทีกันด้วยนะครับโอ้นานๆทีจะมาลงคลิปนะครับขออภัยด้วยผมไปเล่น Resident Evil นะครับผมภาครีเมคภาคสี่รีเมคมาแล้วก็เล่นจนครบไปแล้วนะครับไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เลยโอเคมาทำวิดีโอเกี่ยวกับ Roblox ตัวละครนี้นะครับที่ผมมีคือเวลหนึ่งนะครับทำการเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับขออนุญาตเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับอ๋อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับใช้ทั้งหมดยี่สิบสองตัวนะครับ อ่าไป นี่ครับผมเป็นหกดาวนะครับเรียบร้อยที่ผมมีตอนนี้นะครับผมก็คืออ่า damage อยู่ที่หกร้อยแปดสิบห้านะครับอ่า ศูนย์จุดหนึ่ง วิโจมตีหนึ่งทีก็คือแบบเสี้ยววิตีทีหนึ่งระยะห้าสิบนะครับแล้วก็ category มีทั้งหมดหกตัวนะครับ boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเรายืนไหลนะครับทุกคนใช้เงินวางแค่ห้าร้อยเท่านั้นยืนพื้นเป็นธาตุไฟนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไงฮะผมแนะนำว่าใส่ off ไฟเนี่ยน่าจะ โอ พี มากๆสำหรับตัวละครนี้ damage ก็เริ่มต้นที่เจ็ดร้อยผมว่ามันจะเหมือนกับตัวละครในนี่แน่เลยไอ้กิลกาเมสเมื่ออดีตการนะครับทุกคนครับเป็น meta ในอดีตการที่สามารถวางต้นเกมได้แบบ easy ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนกัน เป็นไงไปดูครับ นี่ตีอยู่ใช่ปะ ไอ้ท่าตำไข่นี่คืออะไรมาตีอยู่ใช่ไหมเนะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเราแปลงเป็น control มันได้ด้วยเหรอ เฮ้ยอัปเดตใหม่นะครับเราสามารถแปลงไป control ตัวมันได้นะครับก็คือเหมือนรีวิวอะนะ เอ้ยเป็นไงไอ้ท่าตำไข่นี่คืออะไรครับทุกคนมันเป็นมันตำอ่ะมันท่าตำอ่ะมันอะไรวะเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันก็การโจมตีปกติของเขานะครับเฮ้ยเป็นเครื่องบินเหรออะไรทุกคน stand เครื่องบินเหรอ ดูดิดูดิ โอ้แต่ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งโคตรเร็วเลยเนี่ยเฮ้ยทุกคนตัวละครนี้แม่งแม่งเจ๋งมากครับผมว่านะผมจะสุ่มมันยังไงก็ต้องสุ่มตัวละครนี้โอ้ดีมากโอเคเดี๋ยวอัปเกรดนะครับขั้นแรกครับ สองพันห้าร้อย damage เป็น สามพัน สามพัน แต่จริงๆคือประมาณ สามหมื่น นะเอาจริงๆนะเพราะว่ามันวิมันมันตีเดี่ยวด้วยแล้วก็เป็นเป็นศูนย์จุดอ่าถ้าถ้าสิบทีอ่ะเออก็คือ สามหมื่น อ่ะ damage อยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครับแล้วก็ เจ็ดพัน ครับ damage อยู่ที่ หกพันสองร้อย ครับ หนึ่งหมื่น ครับ damage อยู่ที่สอง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ก็แสนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับตัวละครนี้อัพได้สี่ขั้นนะขั้นสุดท้ายใช้ สองหมื่น ครับแอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Crash Landing ครับ damage อยู่ที่ล้านหนึ่งนะเกือบล้านดิ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน ครับ cooldown ก็จะเป็นสี่วิโจมตีทีระยะหนึ่งร้อยสิบห้า อ่ะ ก็เป็นฮะ เป็นการโจมตี เดี่ยวอีกแล้วแล้วก็ท่าเดิมครับคือท่าตำไข่ ท่าทุบขาหรือท่าอะไรก็ไม่รู้ หรือมันบังคับบังคับโดนวะบังคับเครื่องบินนี่วะไม่รู้เหมือนกันวะมันก็เหมือนเดิมอะแอนิเมชันเหมือนเดิมก็คือใช้เครื่องบิน ชน แต่นี่สี่วิตีทีหนึ่งนะครับ อืมผมว่าอันนี้ ตัวหนึ่งใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่น ครับทุกคนตัวหนึ่งเลยนะ สี่หมื่น ถามว่าดีไหมผมว่ามันก็ดีนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าอัพแค่ขั้นนี้ก็น่าจะดีเพียงพอแล้วมั้งแสนกว่าเออถ้าแบบว่าเล่นต้นเกมมาเล่นแบบว่าพวก late พวกอะไรขำๆแบบว่าเลือดยังแบบไม่ไม่เกินแสนนะนะตอนหนึ่งตัวหรือแบบว่าพอแบบว่าตัวเดียววางได้อะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ก็น่าจะพอได้อยู่แต่ว่าอัพไปเลยก็ดีนะระยะมันกว้างด้วยครับหนึ่งร้อยสิบห้านะฮะแล้วก็ตีด้วยด้วยความที่มันตีซิงเกิลและตีแรงเนี่ยก็น่าจะใช้ได้อยู่นะตัวละครนี้ก็เอาไปลองใช้ดูนะครับทุกคนครับก็โอเคสำหรับตัวละครนี้นะครับผมถ้าเอาเป็นไม่ตันนะถ้าไม่เอาเป็นแบบศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งวิกับตัวตันเลยเดี๋ยวผมจะ buff ให้ดูนะครับอันนี้คือเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดู buff ให้ดูนะครับ buff สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะสองร้อยห้าสิบปุ่มตัวที่อัพไม่ตันนะครับเป็นวินะครับอยู่ที่นี่ครับผม สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วิจะโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่หกสิบครับหกสิบก็คือกลางๆนะต่อมาก็คือนี่ครับระยะหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับ damage อยู่ที่สามล้านครับทุกคนสี่วิโจมตีหนึ่งทีแต่ว่าเป็นตีแบบซิงเกิลนะครับไปลองดูกันเป็นตัวเป็นตัวละครตู้ Z ที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แหละนะครับมีประโยชน์อยู่เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าอัปเกรดสามขั้นเนี่ยผมว่ามันก็มีประโยชน์นะครับสี่ขั้นก็ได้อยู่นะครับอันนี้ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าสี่ขั้นเอาไปใช้ช่วงไหนใช้ทำอะไรนะครับหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วิดีกว่ายังไงอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับลองแสดงความคิดเห็นของแต่ละท่านมาดูว่ามันเป็นยังไงนะเออก็ในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครนี้สุ่มได้ในตู้ Z นะครับผมก็เอาไว้เจอในคลิปหน้าครับวิดีโอหน้าก็จะเป็นตัวละครตัวต่อไปนะครับคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครไข่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอดูกันว่าตัวละครไข่ที่ว่านี้มันดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวรอดูกันครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ